สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเครื่องกดแบบดิจิตอล สองพัน เค เอ็น นะคะ อันดับแรกเราต้องเติมน้ำมันไฮดรอลิกนะคะ เราเติมใส่ในนี้เลย นี่ค่ะ ไฮดรอลิกเบอร์ หกสิบแปด นะคะ เสร็จปุ๊บ ปิด แล้วเราก็ดู มันก็จะมีขีดบอก ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็ปิด แล้วเราก็จะมาสอนวิธี test ตัวอย่างนะคะ ของค่ะ เรานะคะ เราต้องกดฟังก์ชัน มันมีฟังก์ชันให้เลือกนะคะ เราจะเลือก test นะคะ แล้วก็กดฟังก์ชัน testing แล้วมันก็จะไฟกระพริบตรง testing เสร็จปุ๊บ แล้วก็กด enter นะคะ เราจะ test ตัวอย่างที่หนึ่ง แล้วก็กดเลขหนึ่งไปปึ๊บ แล้วเราก็ enter นะคะ แล้วเราจะ test เป็นคิ้ว สิบห้าคูณสิบห้า ในคู่มือมันบอกให้กดเลขสอง เราก็กดเลขสองลงไปปุ๊บ แล้วเราก็ enter นะคะ แล้วก็จะเริ่มทำการ test ลูกปูนเลย ก็กดไปที่ run ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือตัวเร่งความเร็วของกำลังอัดของลูกปูนนะคะ เราก็หมุน
ทวน
fast เลยค่ะ หมุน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 ซ้ายเลยปุ๊บ แล้วตัวเลขมันก็รันขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
เบาให้ละ
นี่ค่ะ แล้วเราก็เบานะคะ พอมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้คือกำลังที่ได้นะคะ ส่วนอันนี้คือแรงดันนะคะ พอเราจะหยุดแล้วก็
สมมติว่าลูกปูนมันแตก
ลูกปูนมันแตกแล้วนะคะ แล้วก็
เรา
ปิด
เราติดลบ
มันก็จะขึ้นติดลบแบบนี้นะคะ เราต้องคลายน้ำมัน เราต้อง ส่วนตัวนี้เป็นวาล์วคลายน้ำมันนะคะ แล้วก็ปุ๊บ แล้วมันก็จะได้ยินเสียงปึ๊บ แล้วเราก็กดปริ้นเพื่อจะให้ค่ามันออกมานะคะ นี่ค่ะ ค่าที่เราได้ที่เราเทสเมื่อกี้นะคะ มันก็จะได้ค่าตามนี้ค่ะ